สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับช่อง LEE USA นะคะ วันนี้ลีพาคุณผู้ชมมาดูบ้านของลูกค้าลีที่เพิ่งเซ็นสัญญาไปหมาดๆที่เมือง Katy Texas หลังนี้นะคะ เป็น model home หรือว่าบ้านตัวอย่างก่อนหน้า ข้างในสวยงามมากๆ อัปเกรดครบครัน มีพื้นที่ทั้งหมด 2,800 square feet 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องดูหนัง 1 home office สร้างด้วยอิฐและหินทั้งหลังนะคะ คุณภาพมากๆ และที่สำคัญอยู่ริมน้ำด้วยค่ะ ในราคาเพียงแค่ 400,000 ปลายๆ
มาดูบรรยากาศของหมู่บ้านกันนะคะ ธรรมชาติมาก มีต้นไม้ ทะเลสาบ สัตว์ตามธรรมชาติ อย่างเมื่อเช้าตอนที่ลีขับรถมาที่นี่ก็มีนกที่หน้าตาคล้ายไก่งวงกำลังเดินข้ามถนนอยู่ ส่วน location ก็ดีมากเพียง 5 นาทีจาก freeway ห่างจาก Costco Target Walmart Wholefoods ตลาดจีน ตลาดเอเชียนไม่ถึง 15 นาทีนะคะ สิ่งแวดล้อมที่นี่สงบผ่อนคลายปลอดภัย ให้อารมณ์เหมือนอยู่country club นะคะ มีหลายคนเข้าใจว่าเท็กซัสเป็นเมืองคาวบอย ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้ปี 2023 แล้ว อะไรหลาย ๆ อย่างก็เปลี่ยนไป ไม่ได้เหมือนกับที่หลายคนจินตนาการ ส่วนกลางของหมู่บ้านมีสระว่ายน้ำสำหรับเด็ก ๆ Walking Trail ทั่วหมู่บ้าน ส่วนคนที่รักสุขภาพที่นี่ก็มีที่ออกกำลังกายพร้อมอุปกรณ์ครบครัน มีที่ให้คุณอาบแดดนะคะ แล้วก็มีลานกิจกรรมสำหรับทุกคนในครอบครัวรวมถึงน้องสุนัขด้วย ส่วนคนที่เป็นสาย healthy ตรงนี้ก็มีสวนผักออร์แกนิก พืชผักสวนครัวไร้สารพิษ มี park ให้เด็กๆวิ่งเล่น ให้ผู้ใหญ่ได้พักผ่อนหย่อนใจ ลานโยคะ รวมถึงกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ต้องห่วงว่าจะเบื่อเลยนะคะ นอกจากนั้นในหมู่บ้านนี้ก็ยังมีร้านอาหาร คาเฟ่ ลานอีเวนต์ ใครอยากจะจัดงานปาร์ตี้ งานวันเกิด หรือแม้กระทั่งงานแต่งงานเล็กๆ ก็สามารถจัดที่นี่ได้โดยไม่ต้องเดินทางไกลเลย ใครอยากมีชีวิตแบบนี้ติดต่อลีมาให้ช่วยหาบ้านให้คุณได้นะคะ เรากลับมาดูบ้านของลูกค้าลีกันต่อ
นี่เราก็เข้ามาทางด้านข้างของบ้าน เรามาดูบรรยากาศที่แสนชิลนะคะ
Location หลังนี้ดีมากนะคะ ไม่มีเพื่อนบ้านด้านหลัง เป็นวิวทะเลสาบทั้งหมด ส่วนด้านข้างเป็นวิว park ค่ะ ด้วยความที่ด้านหลังบ้านมีความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ รวมถึงวิวทะเลสาบแสนสวย เจ้าของบ้านเขาก็มีชุด patio ชุดนั่งชมวิวหลายเซตนะคะ รวมถึง outdoor kitchen ด้วย นอกจากนั้นในส่วนของ patio ตรงนี้ก็มีลำโพงฝังอยู่บนเพดานด้วยค่ะ เหมาะสำหรับนั่งจิบไวน์ชมบรรยากาศเพลินๆชิลๆ หรือถ้าจะจัดปาร์ตี้ตรงนี้ก็เหมาะเลยนะคะ
เข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอกับโถงที่เป็น High Ceiling นี่เป็นประตูหน้าบ้านสวยงามมาก ตรงนี้เป็น Home Office นะคะ หรือจะทำเป็น Study Room อย่างหลังนี้เขาก็ทำเป็นห้องอ่านหนังสือของลูกๆของเขา ซึ่งก็มี หน้าต่างบานใหญ่ที่ให้วิวด้านหน้าบ้านที่เป็นวิวดอกไม้แล้วก็ต้นไม้ เราไปดูข้างในกันต่อค่ะ พื้นเป็นพื้นไม้นะคะ ทางด้านนี้เป็นห้องน้ำแขก ซึ่งต้องบอกว่าเป็น oversize ขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของ เราเดินผ่านตรงโถงของบ้าน ก็จะเจอกับห้องรับแขกขนาดใหญ่ที่เป็น High Ceiling นะคะ มาพร้อมกับ เตาผิงไฟอีกด้วย ซึ่งส่วนใหญ่อันนี้ก็จะเป็นอัปเกรด ดูความ ใหญ่ ของห้องรับแขกของเขานะคะ เพดานสูง 2 ชั้น ซึ่งก็จะได้แสงธรรมชาติจากหน้าต่าง 2 บานด้านนอก ชั้นบนแล้วก็ หน้าต่างล้อมรอบห้องนี้เลยค่ะ อยู่ติดกัน คือ ครัว ขนาดใหญ่ที่ island ของเขาเป็นไซส์พิเศษ oversize Granite countertop นะคะ หลังนี้เป็น Model Home ก่อนหน้า ซึ่งออกแบบ ได้สวยงามแล้วก็มีอัปเกรดเยอะแยะมากมายเลย ส่วนอย่างของหลังนี้นะคะ ก็มีตู้เย็นเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าที่ลีขอ seller ให้กับลูกค้าลีค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของห้องทานข้าวนะคะ สามารถวางโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่ที่นั่งได้ถึง 8 คนเลย แล้วก็มีหน้าต่างล้อมรอบ แล้วก็ทานข้าวไปดูวิวน้ำหลังบ้านไป น่าจะฟินสุดๆไปเลย บ้านหลังนี้ปี 2015 นะคะ แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาดูแลได้ดีมากๆ เหมือนบ้านที่เพิ่งสร้างมาไม่กี่ปีเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องนอน master มีหน้าต่างหลายบานที่สามารถมองวิวริมน้ำ ด้านนอกได้ ตรงนี้นะคะ ก็มีรีโมทคอนโทรลที่สามารถ control เปิดปิดหน้าต่างอัตโนมัติ ข้างในนี้ก็มีห้องน้ำ master ขนาดใหญ่ มี shower แยก อ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ sink สองฝั่ง พื้นที่กว้างขวางนะคะ ภายในห้องน้ำ มีห้องน้ำในตัวแล้วก็มี walk-in closet ห้องเก็บเสื้อผ้าขนาดใหญ่อีกด้วยค่ะ เราไปดูกันต่อนะคะ ความสวยงามยังไม่หมดแค่นี้ ที่เห็นก็เป็นช่างที่มาตรวจบ้านนะคะ เราขึ้นไปชั้น 2 กัน อย่างที่บอกว่าหลังนี้มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 โฮมออฟฟิศ 1 ห้องดูหนังทางด้านนี้ค่ะ ขึ้นมาชั้น 2 ของบ้านนะคะ ด้านขวาก็จะเจอกับห้องดูหนังขนาดใหญ่ มี speaker ล้อมรอบ และ entertainment ของหลังนี้ไม่พอแค่นี้นะคะ เขายังมี game room ขนาดใหญ่ อย่างหลังนี้วางโต๊ะพูลแล้วก็มีหน้าต่างล้อมรอบนะคะทำให้บ้านดูไม่มืดเลย ถึงมันไม่เปิดไฟก็สว่าง และชั้นบนของบ้านก็มีอีก 2 ห้องนอน ซึ่งเป็นห้องนอนทางด้านนี้ค่ะ อย่างห้องนอนนี้นะคะก็ได้วิว playground ที่อยู่ติดข้างๆบ้าน ซื้อบ้านหลังนี้ก็เหมือนกับว่าซื้อ playground ด้วย ติดกันนะคะมีประตูลับ ซึ่งเป็นประตู barn door ที่เปิดไปสู่ห้องน้ำที่เป็น Jack and Jill ค่ะ ก็ที่อาบน้ำ toilet แล้วผ่านมาทะลุกัน ก็เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องทางด้านนี้ อย่างหลังนี้ห้องนี้นะคะ ก็มีวิวที่มองออกไปด้านหน้าบ้าน และเพื่อนบ้านก็ไม่ได้หันหน้ามาชนกับเราด้วย ได้ความเป็นส่วนตัวสุดๆไปเลย ออกมาทางโถงชั้น 2 ของบ้านก็จะเจอกับราวบันไดที่ตกแต่งเป็นสไตล์หรูหรานะคะ โดยใช้ไม้และเหล็ก นอกจากนั้นบนเพดานก็มีไฟ LED ทั่วเลยค่ะ ทำให้สว่างแล้วก็ประหยัดไฟด้วย เรามองลงไปตรงนี้ก็เป็นโถงชั้นล่างนะคะ ทางเข้าบ้านที่ลีพาคุณผู้ชมเข้ามาในตอนต้น ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นโถงโอเพ่นมากๆสำหรับห้องรับแขกที่มีเพดานสูง 2 ชั้นค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อขายบ้านที่เท็กซัสนะคะ ก็สามารถติดต่อลีมาได้นะคะ ที่ LINE หรือ Facebook คุณ LEE USA ช่วงนี้ลีก็ค่อนข้างยุ่งมากนะคะ เพราะว่าลูกค้าเข้าแทบจะทุกวัน ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อขายเช่าบ้านตึกที่ดินในเท็กซัสก็อย่าลืมติดต่อลีมานะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะคุณผู้ชม บ๊ายบาย
ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยบรรยากาศดีๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็น playground ที่อยู่ติดกันกับบ้านของลูกค้าลี เรียกได้ว่าซื้อบ้านไปได้สนามเด็กเล่นฟรีๆ ที่นี่ก็ค่อนข้างเหมาะมากนะคะสำหรับการเริ่มต้นครอบครัว เพราะว่าบรรยากาศดี เหมาะสำหรับให้เด็กๆเติบโตมีชีวิต แล้วก็เข้าโรงเรียนที่ดีที่นี่ ลูกค้าส่วนหนึ่งของลีก็ย้ายมาเกษียณที่เมืองนี้ ด้วยความที่บรรยากาศธรรมชาติ การแพทย์ครบครัน สงบ แล้วก็ไม่ไกลจากตลาดเอเชียนมากนักทำให้เหมาะนะคะ ไม่ว่าจะเริ่มต้นใหม่หรือว่าจะมาเกษียณที่นี่ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่ LINE หรือ Facebook คุณ LEE USA หรือเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ leeusahomes.com ได้ค่ะ ข้างในเว็บไซต์ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวลีนะคะ นอกจากนั้นใครอยากจะทิ้งข้อความไว้ให้ลีตอบกลับก็สามารถทำได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย